สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาคุยธรรมะกันต่อนะครับ ก็มีคำถามถามมาว่านะครับ จิตกับใจ ต่างกันอย่างไรนะครับ จิตกับใจต่างกันอย่างไร ถามดีนะครับ ก็เป็นที่สงสัยของ พวกเราทุกๆคนนะครับ คำตอบก็คือว่านะครับ ในส่วนที่ ต่างกันก็มีนะครับในส่วนที่เหมือนกันก็มี คำตอบก็คือจิตกับใจนั้นต่างกันอย่างไรนะครับ ส่วนที่ต่างกันก็คือนะครับ ต่างกันที่ภาษานะครับโดย คำว่าจิตนั้นมันเป็นภาษาบาลีนะครับ ส่วนคำว่าใจนั้นเป็นภาษาไทย ต่างกันตรงนี้นะครับ จิตนั้นเป็นภาษาบาลีนะครับผมจะยกตัวอย่างก็คือว่า คำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหังนะครับ ซึ่งก็ แปลความเป็นไทยว่านะครับ จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นะครับ อืม คำว่าจิตนี่มันเป็นภาษาบาลีนะครับ ภาษาบาลีที่ใช้ ที่ใช้ในสมัยพุทธกาล ในประเทศอินเดียนะครับสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมี ชีวิตอยู่นะครับก็ใช้ภาษาบาลีกัน จิตตังทันตังสุขาวหังนะครับจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ส่วนใจนั้นมันเป็นเป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ยต่างกันตรงนี้เองนะครับ แล้วโดย โดยความหมายอย่างอื่นนะครับจิตกับใจนั้น มันคืออะไรครับ ก็คือจิตกับใจนั้นก็เป็นสิ่งสิ่งเดียวกันนะครับ หมายถึงสิ่งสิ่งเดียวกันที่เหมือนกันนะครับ ก็หมายก็หมายถึงนะครับอืมก็หมายถึงใจของเรานะครับ ใจของเรา ส่วนที่เป็นความรู้สึกความนึกความคิดนะครับก็หมายถึงใจของเรา ย้อนไปทางจิตใจอีกครั้งนะครับ คำว่าจิตใจนี่นะครับบางครั้ง เราก็เรียกรวมกันมาเลยนะครับว่าจิตใจ จิตใจเอาเอาสองอย่างมารวมกันเลยนะครับว่าจิตและใจ ไอ้จิตและใจนี่หมายถึงอะไรนะครับมามาทบทวนกันดี ก็คือเราทำความเข้าใจว่าชีวิตของเรานั้นประกอบด้วย สองส่วนที่สำคัญนะครับที่เรารู้กันก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือกาย ส่วนที่สองก็คือใจ ส่วน ที่เป็นกายนี้ก็เป็นส่วนนี่นะครับที่เราจับต้องได้ ร่างกายของเราแขนขาหัวจมูก ปากลิ้นนี่ ส่วนที่เราจับต้องได้ แต่เป็นแต่อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่ใจ ส่วนที่ใจ ก็เป็นส่วนความรู้สึกนึกคิดนะครับ อืมเรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ว่าเราก็รู้สึกได้นะนะครับ ว่าเรานี้มีใจอยู่มีความรู้สึกมีความนึกคิดอยู่นะครับ อืมสรุปก็คือใจของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ภาษาพระนะครับเขาก็มีเรียกว่านะครับส่วนที่เป็นจิตใจของเรานี้ เรียกว่าธาตุรู้นะครับเป็นเป็นธาตุอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นธาตุที่ทำให้เรารู้รู้เรื่องราวต่างๆรู้สิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น หรือภาษาพระ ที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณธาตุนะครับ วิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้หมายถึง จิตใจของเรานะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนชีวิตของเราเนี่ยก็มีภาษาพระอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าขันธ์ห้านะครับ ถ้าท่านได้ได้ ศึกษาพระพุทธศาสนาคงได้รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ว่าชีวิตของเรานี้คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็หมายถึงว่ากองห้ากอง เอ่อสิ่งห้าอย่างกองห้ากองก็หมายถึง หมายถึงชีวิตของเรานะครับ โดยกองห้ากองนั้น มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือรูป รูปขันธ์ก็คือส่วนที่เป็นร่างกายของเรานะครับและอีกสี่กองนั่นก็เป็น เป็นนามนะรูปนาม ก็ที่เรารู้กันว่า เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณนะครับเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นะครับ ก็เป็นอีกสี่กองด้วยกันนะสรุปแล้ว รูปขันธ์หนึ่งกอง อีก สี่กองนั่นก็หมายถึงว่าใจของเรานะครับเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นะครับ หรือ หลวงปู่วัดปากน้ำนะครับผมก็ได้ศึกษา ธรรมะที่หลวงปู่ สดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านได้กล่าวไว้ว่าใจของเรานี่ก็คือส่วน ที่เป็นเอ่อ เป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับคือการทำหน้าที่ของใจมีส่วนเสื่อสี่ส่วนคือรับ จำคิด แล้วก็รู้นะครับ ส่วนส่วนแรกของใจก็ที่ว่ารับหรือว่าเห็นนี่ก็คือเวทนาขันธ์นะครับจำก็คือ สัญญาขันธ์นะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่จำสังขารขันธ์ก็เป็นส่วนที่ทำหน้าที่คิดนะครับวิญญาณ วิญญาณขันธ์ก็เป็นส่วนที่ ที่รู้นะครับเป็นส่วนที่รับรู้เนี่ย รับจำคิดรู้เป็นการหน้าที่ของการทำหน้าที่ของใจ ซึ่งก็รวมกันทั้งหมดก็หมายถึงว่าหมายถึงใจของเรานะครับ นี่ที่ผมเคยพูดไปว่าใจมีหน้าที่ ใจทำหน้าที่สี่อย่างสี่อย่างด้วยกันคือ รับข้อมูลจำข้อมูล พอนำไปคิดคิดแล้วก็จะเกิด รู้เกิดขึ้นภายในใจนี่ ที่ผมพูดไปก็ไม่ได้มั่วนะครับเนี่ยมันก็มาจาก มาจากภาษาบาลีทั้งนั้นนะครับมาจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ นี่นะครับ อ่าคงคงได้ทราบกันแล้วนะว่าจิตกับใจต่างกันอย่างไรนะครับต่างกันกันที่ภาษานะครับจิตกับใจนั้นมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะครับก็หมายถึงหมายถึงใจของเราส่วนที่เรา เป็นความรู้สึกความนึกความคิดนะครับ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ อืม เอาแล้ววิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์ ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับเอาแถมให้อีกหน่อยนะครับ ใครทราบบ้างครับ วิญญาณขันธ์กับวิญญาณธาตุ ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ อืม ก็ วิญญาณธาตุก็หมายถึงใจของเรานะครับเป็นส่วนทั้งหมดของใจของเรา ส่วนวิญญาณขันธ์นั้นเป็น เป็นส่วนย่อยเป็นส่วนย่อยส่วนหนึ่งของวิญญาณธาตุนะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของการนำทำหน้าที่ของใจของเราคือทำหน้าที่รู้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ารับจำคิดรู้ ไอ้รู้เนี่ยภาษาพระเขาเรียกว่าวิญญาณขันธ์นะครับ แต่วิญญาณธาตุนั้นมันเป็นส่วนที่ ทั้งหมดของของใจ ของใจของเรานะครับ อ่าทีนี้ มีคำถามมาว่านะครับแถมให้นะครับว่า จิตกับใจ และวิญญาณนี่ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ จิตใจและวิญญาณ ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรอ้าว พวกเรา ใครรู้บ้างครับอลองนึกคำตอบในใจนะครับ จิตใจและวิญญาณนี้ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับอ้าว เอานะครับคำตอบก็คือว่า จิตใจนี่เราก็รู้กันแล้วนะครับเป็นอย่างเดียวกัน ส่วนวิญญาณนั้น <laughs> วิญญาณ แปลว่ารู้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของใจนะครับ <laughs> ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะ เต็ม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 ก็เรียกวิญญาณขันธ์นะครับ วิญญาณขันธ์คือการรับรู้ เพราะนั้นจิตใจและวิญญาณ เออก็เป็นหมายถึงว่า สิ่งสิ่งเดียวกันนะครับก็คือคือใจของเรานั่นเอง แต่ว่าวิญญาณนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของใจเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใจเต็มๆนะครับ วิญญาณนี่คือการรู้นะครับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือการรู้ เป็นส่วนหนึ่ง ของการหน้าที่การทำหน้าที่ของใจของเราเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมา มาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่า ผมก็ได้ฟังคลิปนะครับว่ามีคนถามมาว่าจิตกับใจนั้นต่างกันอย่างไรนะครับ ฟังดูแล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ว่าได้ตอบแล้วหรือยังไม่ตอบแล้วครับ ก็มา ฟังของผมบ้างนะครับ ได้ความรู้กันเป็น อย่างไรก็ฟังไว้เป็นความรู้ติดขาติดแข้ง ไม่ต้องใส่บ่า แบกหามแต่อย่างไรนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาฟังคลิปนี้ได้ได้ความรู้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ